การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่9วันที่10วันที่10พฤษภาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟัง ในหัวข้อ ที่เกี่ยวกับ ทุกข์ นะครับโดยนำมาอ่านจากหนังสือ พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันซึ่ง รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ ก็ได้นำมาอ่าน ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเป็นตอนๆเป็นบทๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทที่ 11 บทที่ 11 ชื่อว่าความไม่รู้ก่อให้เกิดการยึดมั่น ความไม่รู้ ก่อให้เกิดความยึดมั่น เป็นบทที่ 11 ของหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ เนื้อหาสาระของ บทที่ 11 ที่ชื่อว่าความไม่รู้ก่อให้เกิดการยึดมั่นดังต่อไปนี้ การเสียสละทุกสิ่งต้องปราศจากผู้ให้และผู้รับ จึงจะเป็นการสละที่แท้จริง เพราะว่าการให้เป็นเพียงกลไกของธรรมชาติการเข้าใจกลไกของธรรมชาติคือการเข้าใจความเป็นเช่นนั้นเอง ของธรรมชาติความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องไหลไปตามกลไกของมัน นั่นก็คือไม่มีใครเป็นผู้ให้ และไม่มีใครเป็นผู้รับ แต่เพราะมีอุปทานในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเรา มีตัวเราจึงเริ่มมีตัวเขา จึงต้องมีการให้และมีการรับ ในยุคโบราณหากผู้ที่เข้าไปหาของป่า ก็อาจจะพบต้นมะม่วงต้นฝรั่งต้นขนุนต้นมะขามต้นมะกะกอหรือต้นไม้ให้ผลมากมายที่มันขึ้นอยู่เองตามธรรมชาติ มันก็มีกลไกทำหน้าที่ไป หน้าที่ให้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะความเป็นธรรมชาติ นั่นเอง ความเป็นสิ่งหนึ่งของธรรมชาติที่ถูกผลักดันต้นไม้ให้มีการไหลไปตามกลไกของธรรมชาติคือการเกื้อกูลกันที่ธรรมชาติมีให้กัน มนุษย์ก็เป็นเพียงธรรมชาติที่มาประชุมรวมกันประกอบด้วยธาตุดินน้ำ ลมไฟอากาศธาตุและมีธาตุรู้ ที่มีปัญหาปัญญาญาณ ธรรมชาติเป็นตัวผลักดันให้กลไกดำเนินไปได้ ทุกอย่างเป็นธาตุทางธรรมชาติล้วนๆ ที่ไม่ได้เป็นตัวใครของใคร รวมกันขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพื่อยังประโยชน์ให้กับธรรมชาติธรรมชาตินั้น ย่อมให้มีย่อมมีการให้ย่อมมีความเมตตากรุณาและมีความเอื้ออาทร ในทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วตามธรรมชาติ หากเข้าใจในธรรมชาติก็จะเข้าใจว่าการให้การแบ่งปันการช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา นั่นก็คือ ไม่มีใครได้ ไม่มีเป็นใครเป็นผู้ให้ไม่ได้มีใครเป็นผู้รับจึงไม่มีใครเป็นผู้ให้ใครแต่พอมีอวิชชาคือความไม่รู้จริงในธรรมชาติจึงเกิดอุปทานในขันธ์ห้าขึ้นมา มันมีอุปทานไปยึดว่าธรรมชาตินี้มีตัวตน มีตัวเราขึ้นมา หลังจากนั้นก็ไปยึดมั่นในทุกสรรพสิ่งไปแสวงหาธรรมชาติมาเป็นของเรา จึงมีการไหลไปการหมุนเวียนไปตามกลไกของธรรมชาติก็เลยสละละก็เลยละ ดุด ก็เคยสะดุดหยุดลง เพราะมีเครื่องกั้นคืออัตตา ตัวตนของตนนั่นเองซึ่งเมื่อมีตัวตนของตนก็มีการเก็บกักเพื่อสนองตัณหาของตน ดังนั้นการให้การแบ่งปัน การช่วยเหลือกันตามธรรมชาติที่เคย มีก็สะดุดหยุดลง เช่นกัน เพราะหากแบ่งปันไปก็จะเกิดความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะได้อะไรกลับมาที่ดิน แห่งหนึ่งเดิมไม่มีเจ้าของมีบ่อน้ำอยู่ภายในที่ดินแห่งนั้น คนก็มาตักไปดื่มไปอาบ กันมากมาย เราก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ไปร่วมตักน้ำมาใช้มาดื่มมากิน แต่วันหนึ่งมีคนมาแจ้งว่ามีเจ้าของแล้วคนที่เคยเข้าไปตักน้ำจากน้ำบ่อน้ำจึงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นก็รู้สึกก็กลัวก็กล้า กระนั้นก็ยังพอไปตักได้แต่หากเจ้าของที่ดินผืนนั้นมาขายให้กับเราราคาถูกสมมุติว่าเราตกลงซื้อเรียบร้อยแล้ว ทันทีที่มีชื่อเราในโฉนดอุปทาน ความยึดมั่นว่าเป็นของเราก็เกาะทันทีที่ดินผืนนั้นเป็นของเราแล้วกระบวนการยึดมั่นถือมั่นก็เกิดขึ้น มีการไปล้อมรั้วไปถากถางไปยึดเก็บผลไม้เหล่านั้นมาเป็นของตน หากใคร ปีนเข้าไปเก็บผล ก็เป็นเดือดเป็นแค้นทะเลาะต่อยกัน เพราะต้นไม้นั้นเป็นของเรา น้ำบ่อนั้นก็เป็นของเราทุกอย่างไม่มีผิด ไม่มีถูกมันเป็นไปตามกลไกของทางโลกที่เขาซื้อไปแล้ว ก็ต้องเป็นของเราและเราก็ต้องมีสิทธิ์ รวมทั้งเราต้องหวงแหนเป็นธรรมดา แต่ที่ไม่ถูกต้องตามหลักของธรรมชาติก็คือเริ่มมีการยึดมั่นถือมั่น การจะไหลไปตามกลไกของธรรมชาติย่อมสะดุดลง การเก็บกักการหาประโยชน์การยึดครองเข้ามาแทนที่ นั่นคือเพิ่มเหตุปัจจัยให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ที่ดินนี้มันก็ยังอยู่ตามเดิมตรงนั้น อย่างที่มันเป็นนั่นแหละ บ่อน้ำมันก็ยังคงให้น้ำอย่างที่มันเป็นนั่นแหละต้นไม้มันก็ยังคงเป็นผล ให้ผลอย่างที่มันเป็นนั่นแหละแต่สภาวะแห่งการยึดถือมั่นการมีตัวตน และการมีของ ตนเปลี่ยนไปทั้งที่ของเหล่านั้นมันก็ยังมีของมันอยู่อย่างเต็ม อย่างเดิมตั้งแต่ทีแรก ที่มีมา เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปี เราก็ไม่เคยไปทุกข์กับของที่มีขึ้น มา ตามธรรมชาติที่ดินผืนนั้น ผืนนี้หรือเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ก็ไม่มีก็ไม่เป็นทุกข์เพราะไม่ใช่ที่ดินของเราแต่ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ที่ดินนี้เป็นของเราแล้ว แม้ว่าเราไม่สามารถแบกไปยังที่ต่างๆได้ตามใจก็ตามแต่ไปที่ไหน ไปอยู่ที่ใดก็จะห่วงใยมันเสมอซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นเจ้าของมันหรือมันเป็นเจ้าของเรากันเลยกันแน่เพราะมันให้เราต้องคอยดูแลมัน เหน็ดเหนื่อยทุกข์สุขกับมันเพราะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นนับร้อย นับพันนับหมื่นปีแล้วแต่อุปทานว่าเป็นของเรามันเพียงมันเพิ่งเกิด มันเพิ่งเกาะ เมื่อเกิด เมื่อยึดเป็นเจ้าของนั่นเอง หากเจ้าของ ตายอุปทานนี้ก็เกาะ ที่ได้รับมรดกต่อไป ก็จะเกาะไปยึดไปจนกว่าจะตายหรือจะขายที่ดินไป ก็จะมีคนใหม่มาเกาะ มายึดอีกต่อไปเพราะที่ดินนั้นมันยังอยู่ตามเดิมของมันนั้น อย่างที่มันเป็นนั่นแหละบ่อน้ำมันก็ยังคงเป็น ยังคงให้น้ำอย่างที่มันเป็นนั่นแหละต้นไม้มันยังคงให้ผลอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ เราจะเห็นว่าเพราะอุปทานแท้ๆ ที่หลงคิดว่ามีตัวเรา จึงมีของเราไปด้วย เช่นเดียวกันเหมือนกับบ้านที่เราอยู่เมื่อก่อนเราเช่าเขาอยู่ ก็อยู่ได้อย่างสบายทำอะไรสบายสบายกลับบ้านบ้างไม่กลับบ้างไม่ห่วงเท่าไหร่ อะไรจะผุจะพังก็ช่างมันเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่บ้านของเรา แต่พอซื้อบ้านหลังนั้นต่อจากเจ้าของบ้านอุปทานวิ่งเข้าไปเกาะทันทีมันเป็นบ้านของเราหรือมันเป็นเจ้าของเรา ในทันที จากนั้น ต่อมามันก็จะเริ่มกระบวนการใช้เราให้เราดูแลมันให้เราคอยห่วงใย ให้เราคอยกังวลใจ เมื่อไปไกลบ้านบ้านอยู่ กับที่เคลื่อนย้ายไม่ได้แต่อุปทานและความห่วงใยนั้นมันติดอยู่ในหัวของเราและอยู่ในความคิดของเราเรียกว่าไปไหนก็ไปด้วยหรือนั่งไหนก็นั่งด้วยตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง รอบๆตัวเราที่สร้างความสุขและความทุกข์จากอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่นให้เราตลอดเวลานั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาค่างวด สิ่งของใครใดๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยงามใดๆแต่มันขึ้นอยู่กับความยึดมั่นต่างหาก สรุปว่าเพราะมีตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็นของเราซึ่งจะเห็นได้ว่า อวิชชาคือความไม่รู้ ที่คอยจะสร้างให้มันเกิดกิเลสตัณหาอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราของเราขึ้นมาคอยยึด คอยจับคอยจ้องที่จะสะสมอยู่ตลอดเวลาดังนั้น การที่จะออกจากขันธ์ห้าได้ก็ต้องเข้าใจมัน ให้ถ่องแท้ว่ามันคืออะไรกันแน่มันมีกลไกอย่างไรมันมีตัวตนจริงหรือไม่ ในแต่ละวันบุคคล ทั้งหลายจึงพลวันไปด้วย ของของเราเช่นบ้านของเรารถของเราเพื่อนของเราลูกของเราญาติของเราภรรยาของเราแฟนของเรานาฬิกาของเราปากกาของเราโต๊ะของเราเก้าอี้ของเราโรงเรียนของเราและอื่นๆที่เป็นของเราหรือสารพัดที่จะเป็นของเรา นี่คือสิ่งที่เข้ามากระทบมาปรุงแต่งให้สุขให้ทุกข์ให้วิตกกังวลให้เกิดอุปทานว่าเป็นของเราย่อมได้ ย่อมมากด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความแปรปรวนอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วมันจึงเป็นช่องทางที่ทำให้ผู้ไปยึด กับสิ่งเหล่านั้นมีโอกาส ทุกข์สุขอยู่กับมันตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัติธรรมจนกลายเป็นผู้เห็นสภาวธรรมตาม ความเป็นจริงจึงต้องเป็นผู้ปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางวัตถุของมัน วัตถุสิ่งของมากมายเพียงใดก็ตามก็จะไม่ทุกข์ไม่ร้อน รน กัน กับทุกสิ่ง รอบๆตัว คือมีทุกอย่างได้โดยไม่ทุกข์ผู้ใดเห็นเช่นนี้แม้ว่ามีทรัพย์สินหรือมีอะไรมาก ก็เหมือนไม่มีมีได้ใช้ทุกอย่างได้แต่มันยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของของเรานั่นเอง แต่มันไม่ยึดมั่นในสิ่งของเหล่านั้นว่ามันเป็นของเรานั่นเองจบ นะครับ บทที่11นะครับ ที่ชื่อว่าความไม่รู้ก่อให้เกิดความยึดมั่น แล้วก็มีทิ้งท้ายด้วยวลีเด็ด นะครับที่คั่นระหว่างบท ซึ่งผมก็จะอ่าน ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังดังต่อไปนี้ นี่คือหัวใจสำคัญสุดยอดของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทที่บรรดาพุทธบริษัทสี่จะต้องศึกษาและต้อง ทำความเข้าใจให้กระจ่างว่าร่างกายและจิตใจเป็นสภาวธรรมหรือเป็นสภาพแห่งธรรมชาติที่รวมอยู่ในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลและก็ไม่ใช่เป็นสมบัติหรือเป็นสิ่งของของใครคนใดคนหนึ่ง นี่คือวลีเด็ด ที่คั่นระหว่างบทนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ได้อ่านบทที่11นะครับ เรื่องความไม่รู้ก่อให้เกิดความยึดมั่น ซึ่งเป็น ข้อเขียนในหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับจบไปแล้ว นะครับบทที่7พรุ่งนี้ก็จะต่อบทที่12สำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้เช่นเดิมนะครับ ท่านที่ฟังแล้วเกิดข้อสงสัย ไม่เข้าใจหรืออยากจะแลกเปลี่ยน ในสิ่งที่ผมได้อ่านก็ดีหรือสิ่งที่ผมได้อธิบายได้พูดไปก็ดีเนี่ย โปรดติดต่อผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ